หั่นหมูเด้อพี่น้อง อันนี้ใส่ผัดผักจ้า
ผัดผักรวม
เออ คนหั่นนะคะ
ผัดผักรวมนะคะ
ผัดผัก
พรุ่งนี้ทำโรงทาน
พรุ่งนี้มีโรงทานอะไรมั่ง ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม แล้วก็
ญาติพี่น้องจากขอนแก่นมาทอดเทียน
พี่น้องเอ้ย ข่อยสอนผักบุ้ง ผักบุ้งงามงาม อันนี้หยัง ผักกะแยงบ่ ป๊าด ผักกะแยงพี่น้อง
เบิ่งมะระใหญ่เนี่ยเนี่ย
ผักกะแยงนะ หอมหอม มะระกะมีนี่ จัมโบ้ ดูนะ
มีเมนูหยังแน่ก็บอกเพิ่นตั๊ว
มื้ออื่นมีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีผัด
ผัดผักรวม
แล้วก็แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
หน่อไม้แกงไทยคือแกงลาว แกงเปอะ แกงเปอะ มีหลายอย่างเด้
ร่วมบุญนำกันนะจ้า วัดสุ
จ้า
วัดปทุมวนาราม
วัดสุวรรณจังใดเดี๋ยวนี้ วัดปทุมวนาราม บ้านคอกม้าของเรานะคะ ผู้ใดอยากกินโรงทานก็มาเด้อจ้าเด้อ
มา 10 บาทก็เป็นบุญ
มา มาทำบุญนำกันจ้า มื้ออื่นทอดเทียน
เอาหยังลูกพี่
ทำวัดกับตัวเองนี่ละ วัดเจ้าของนี่ละ
จ้า ของงานเลยนะจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ป้าทองบ่ค่อยว่างปานใดเด้อจ้าเด้อ
ไปในเยอะทางแยกไปแล้วจะสิเห็น
มา มา นี่ล่ะ มีแต่ผู้อุดมสมบูรณ์
หมู่บ้านสามัคคี เฮ็ดหยังก็เฮ็ดนำกัน
จ้า มาเด้อ มาเด้อ น้ำก็พันได้อาบดอกจ้า เฮ็ดแล้วแล้วจั่งสิอาบ
ญาติพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
บักหลาย
มื้อนี้พี่น้องก็เอาหน่อไม้ เอาของอยู่ของกิน บักฮุ่งมื้อนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นมาโฮม ขอบคุณหลายๆ เด้อ ได้บุญนำกัน เออ ได้บุญนำกัน
ผู้ใดว่าง
ขอให้ถืกเลขสุคนเด้อ
แม่กำนันเลยจ้า มาเฮ็ดนำกันเด้อ
ขอให้ถืกเลขสุคน แต่ว่ารางวัลที่ 1 ป้าทองสิเอาดอกงวดนี้เด้อจ้าเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่รับชมคลิป งวดหน้าแม่ใหญ่กำนันจั่งเอา ข่อยว่าสิเอาหลายงวดแล้วก็บ่ได้จักเทื่อ ใหญ่กำนันเอ้ย
วันที่ 1 ก็สิเอาเด้อเฮ้ย
เออ
เออ เฮ็ดแปลกๆ ไปเนี่ย
แม่กำนันสิเอาบ่ <laughs> งวดนี้ มีแต่ผู้อยากได้เนาะ ยามใดสิบ้านคอกม้าจักเทื่อ
ไปได้แล้วล่ะ 161 ปี 160